จังหวะแบบจังหวะโบ๊ะบะอะถ้าพูดในมุกตลกนะคะมันอะไรขนาดนั้นนะคุณหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาไปเคาะประตูห้องเรียกแฟนสาวก๊อกก๊อกก๊อกจังหวะที่แฟนของเขาเนี่ยเปิดประตูออกมาปรากฏว่ามือที่3 4 5และ6 มาจากไหนไม่รู้พรวดเข้าห้องไปเลยค่ะ
โอ้โฮ เดี๋ยวนะเขามีแต่มือที่2อันนี้3
ฮะ
4 5 6เลยเหรอ
ขามันอะ ขาหน้า2ขาหลัง2อีก 4อะโอ้โหวิ่งแบบปับเข้าไปเลยกู้ภัยก็ต้องมาเลยค่ะทีนี้มากันเพียบเลยเอาอุปกรณ์ในการจับสัตว์เลื้อยคลานมาด้วยมาที่ห้องเช่าห้องนี้
อุ๊ย งง ครับ อะ เออ
ในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเพราะว่าได้รับแจ้งจากคุณประสิทธิโชติบุญศพอายุ33ปีบอกว่า
ครับ
ตัวเงินตัวทอง
ใหญ่มาก
มันบุกเข้าไปในห้องเช่าของแฟนสาวของเขา
โอ้โฮ
คือห้องเช่าเนี่ยอยู่ริมคลองสำโรงด้วย
โอ้
มันก็เลยอาจจะขึ้นมาจากหนังหูตัวเปียกอยู่เหมือนกันเนาะ
แล้วอย่างเงี้ยเขาจะเข้าห้องน้ำปลดทุกข์ยังไง
ปลดไปหมดแล้วทุก
<laughs>
<laughs> พอไปถึงก็เจอจริงๆคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกโอ้โหตัวมันเต็มห้องน้ำเลยมันใหญ่มากเลยนะ
เออ ดูดิ ใหญ่มาก
แล้วมันดุร้ายด้วยมันพยายามฟาดหางใส่เจ้าหน้าที่
อุ๊ย
แล้วส่งเสียงขู่ตลอดเวลากู้ภัยก็ต้องเข้าไปจับด้วยความระมัดระวังนะคะไม่งั้นมีสิทธิ์เจ็บตัวคุณดูดิ
ครับ อี
คือตัวมันใหญ่น้ำหนักมันเยอะแรงมันเยอะนะคะ
เนาะ ครับ
ตัวใหญ่จริง
โอ้ๆๆๆ
จังหวะที่เขาใช้เชือกบ่วงคล้องคอตัวเงินตัวทองเนี่ยโหทุลักทุเลอยู่นะคุณ
คุณดูนะ น้องใบตองมันสะบัดจนอะไรไอ้บ่วงที่เป็นท่อพลาสติกนั่นน่ะ
ท่อ งอเลยอะ
เออหักครึ่งเลยครับ
หักครึ่งไงคุณ คือโอ้โหดูดิแรงมันเยอะมากนะตัวเงินตัวทองมันตัวใหญ่อะแล้วกว่าจะเอาบ่วงคล้องคอแล้วดึงมันออกมาได้นี่ทุลักทุเลมากอะสุดท้ายก็ไม่รอดพ้นน้ำมือของพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอาออกมาได้ค่ะคุณตัวใหญ่จริง
จริง คืออย่างนี้นะน้องใบตองมันเหมือนกับว่าต้องสู้กับมันดึง
ยื้อแรงเหมือนชักกะเยอะอะ
ยื้อกับมัน จนมันเริ่มเหนื่อย
ใช่เราก็เหนื่อย
เอาจริง <laughs> เออ
เราก็ต้องเหนื่อยแหละคุณมันก็ต้องหมดแรงกันบ้างวัดความยาวหูคุณดูดิ
โอ้โหอย่างยาวเฮ้ยเดาไหม
2 เมตรเลย
2 เมตรได้นะ
2 เมตรเลยคุณ
โอ้
และเดี๋ยวเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
โอ้ย
คุณดูดิมันจะหมดแรงง่ายๆไหมเนี่ยเราหรือมันจะหมดแรงกันก่อน
ผมว่าเราหมดก่อน
เนี่ย อ่ะคุณดูคือด้วยความที่ว่าห้องเช่าเนี่ยอยู่ใกล้คลองด้วย
อ๋อนี่ตรงนี้ไง
มันก็มีโอกาสที่มันจะปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาได้
แล้วนี่คือพื้นที่ธรรมชาติของมัน
ใช่ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับห้องเช่านั่นแหละ
เข้าใจเลย
นายประสิทธิโชคเนี่ยนะคะเจ้าของห้องเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเดี๋ยวเคาะประตูเรียกแฟนสาวให้เปิดประตูจังหวะเปิดประตูอ่ะ
เออ
คือมันพุ่งมาจากไหนไม่รู้แล้วมันแทรกตัวเข้าไปในห้องแฟนเขาอ่ะ
โอ้โหคิดดู
คุณลองคิดจังหวะนั้นดิ
โอ้โหคงจะกระเจิดกระเจิงน่าดู
ตกใจวิ่งแจ้นกันออกมาเลยอ่ะที่เรียกว่าจังหวะโบ๊ะบ๊ะเป็นอย่างนี้นะ
แล้วดู พยายามจะเอาลงน้ำให้ได้
มันยื้อคุณอ่ะไม่อย่า
ไม่ไป
เอาฉันลงไป
ดูดิ
ฉัน ไม่ไป ทำไมมันถึงไม่อยากลงน้ำดิฉัน
มันดื้อ
ทำไมมันดื้ออย่างเงี้ยเนี่ยเดินไปเองก็ได้ไป
แล้วดูดิ ไปทางนั้นไปทางนั้น
งั้นเอาหันหน้า
อย่างนี้ค่อยไปหน่อย
บอกว่าไม่มันอันนั้นมันเกียร์อาถอยหลัง
<laughs> มันไม่มีเกียร์ถอยหลังใช่ไหม
มันก็เลยถอยไม่ได้ไง
สุดท้ายเหมือนก็ปล่อยลงพื้นที่ด้านหลังบ้านนะ
ใครต้องเอาหน้ามันอะให้มันวิ่งลงไปเองมันจะได้ลงพอดึงกันอยู่มันก็ตกใจมันไม่มีตาหลังไง
โอ้ยกลัวนะ
มีกล้องถอยอะรุ่นเนี้ย
มันไม่มีใช่เอ๊ะรุ่นนี้มันยังไงเนี่ย <laughs> มันก็ลงพื้นที่ของมันไปไม่ได้มีกล้องมองหลังหรอกปะโถเอ้ย
รุ่นเก่านิดนึง